สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ซินแสเข่ง เปิดดวงเบลล่าเวียร์ รู้เลย เลิกไม่เลิก ซินแสเข่งทำนาย คู่รักหวาน เวียร์ เบลล่า ซินแสเข่ง พยากรณ์แห่งประเทศไทย ผ่าดวง วิกฤต ชีวิตคู่รักวัยหวาน เวียร์ ศุกลวัฒน์วัย สามสิบหก ปี และเบลล่ารานี วัย สามสิบสอง ปี คู่รักที่มีดวงสมพงษ์กัน ตามหลักของโหราศาสตร์จีน ถือว่าทั้งคู่เป็นดวงคู่สมพงษ์เกื้อหนุน ส่งเสริมซึ่งกันและกัน หากได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เปรียบเสมือนได้เพชรเม็ดงาม ที่จะต้องรักษา ทนุถนอมให้ดี ถือเป็นคู่สร้างคู่สม จะรักกันยืนยาว ดั่งคำโบราณที่ว่า ถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร เลยทีเดียว แต่จุดอ่อนของความรักของทั้งคู่นี้ ฝ่ายหญิงจะเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย ส่วนฝ่ายชายจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ด้วยเหตุนี้หากไม่ระวัง ปัญหาและอุปสรรค ความแตกแยกก็อาจเกิดขึ้นได้ เบลล่าเกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปีมะเส็งธาตุดิน เป็นคนที่มีความพยายาม มีความอดทน มีความตั้งใจ อยากทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ จะตั้งเป้าหมายเอาไว้ กล้าได้กล้าเสีย ทะเยอทะยาน ไม่นิ่งอยู่กับที่ ดื้อรั้น ใช้ความคิดของตนเอง และมีชีวิตที่ต้องเหนื่อย ด้วยตนเอง จึงจะประสบความสำเร็จ เวียร์ เกิดวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปีฉลู ธาตุไม้ เป็นคนพูดตรง ชอบช่วยเหลือคนอื่น ทำอะไรเพื่อคนอื่น และมักถูกเอาเปรียบ ใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง ไม่ยอมคน เป็นคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม เตือนเวียจะต้องระวัง อย่าเผลอไผล เพราะอาจพลาดพลั้ง ทำรักพังได้ เวียเบลล่า เป็นดวงคู่สร้างคู่สม แต่ฝ่ายชายอาจต้องระวัง เพราะเป็นคนมีเสน่ห์ ผู้หญิงอยู่ใกล้ ผู้หญิงชอบ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงเบลล่า ตกดวงขัดแย้งเป็นศัตรูเบียดเบียน หากทั้งคู่ไม่ประคองรักให้ผ่านปัญหาความขัดแย้งแตกแยก ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ทันที ล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้เข้าไปกดถูกใจในภาพที่สาวเบลล่าโพสต์ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัว อีกทั้งทั้งคู่ยังคงกดติดตามกันอยู่ ไม่ได้ unfollow เหมือนกับหลายๆคู่ที่เลิกรากันไป งานนี้ทำเอาแฟนคลับที่เชียร์คู่นี้ต่างลุ้นไปตามๆกันว่าข่าวลือเรื่องเลิกลาอาจไม่เป็นความจริง มดดำได้ออกมาพูดว่าเวียร์เบลล่ายังไม่เลิกกันหรอก ถามคนรอบๆตัวที่ไปถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬ เบลล่าไม่เห็นจะเศร้าเลย เขาบอกยังคุยกันอยู่ แต่จะงอนหรืออะไรกันอยู่ไม่รู้ ป้อมวินิตที่อยู่ด้วย ล่าสุดบอกว่าเวียเบลล่ายังคุยกันอยู่ แต่รอสองคนออกมาพูดจะดีที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ